ใช่ไหม
มาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ตัวเล็ก
กินขนมกินขนมกัน
ตัวเล็กตัวเล็กมานี่
นี่ตัวใหญ่ นี่ไงตัวใหญ่ขึ้นยังวะ
ตัวโตแล้ว
มันโตแล้วนี่
เอาขนมให้กินหน่อยเร็วโอ้หลายตัวเลย
อุ้ยสับอ่ะ
พี่ชีวิตนี่จับไปตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้สิ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่มันจะกัดนะ
เอาขนมมาให้น้องๆมานะคะ
ไม่กัดมันไม่มีแม่ มันไม่มีแม่นะไปเป้นะ
เอากินขนมก่อนเอาขนมให้สิลูกนู่นขนมอยู่นู่น
จ้าเอาขนมนั่นดิ
ไหน ไหน
ถังนี่เหรอแม่ เฮ้ยจมูกตัวนี้มันแห้งจัง
อ้าว โอ้ไม่ได้มาหาตั้งนานนะลูก
เอาขนมนั้นให้หมากินได้เหรอ
ตัวไหนวะ
คิดถึงจังโอ้ย
ให้หมา เดี๋ยวให้ตัวเล็กกิน ระวังนะครับ
ลิซ่าคิดถึงน้องหมาพาลิซ่ามาหาน้องหมานะคะ ลิซ่าเอาซื้อขนมมาให้
เออ
เก่งมากมาก
นั่งลง
เก่งมาก
นั่นๆไปกินขนมตรงนั้นไป นั่นๆแล้วพี่เป้เอาขนมให้แล้ว
แหละ
ไปส่ง
ข้าวมาปล่อย
ลิซ่าลิซ่าปิดไฟรถจักรยานหน่อยลูกมันส่อง
เออปิดนั่นน่ะปิดนั่นน่ะ กดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ปิดเองกลัวมันงับอ่ะ
วางที่พื้นก็ได้ลูก เอาขนมวางที่พื้น
อย่ากระโดดอย่ากระโดดนะอย่ากระโดด
เอาเร็วน้องๆรออยู่เร็วๆ วางที่พื้นเลยคุกกี้นะคะ
นี่ไง
เอาคุกกี้มาให้น้องๆนะคะ
เฮ้ย ไข่กูไหมเนี่ย
ไหนตัวน้ำตาลนะตัวน้ำตาล
เอาอีกลูกนะอยู่ตรงนั้นนะ
เอาให้แล้ว มันน่ารักจังเลยข้างล่างรออยู่นะ
แม่ต้องให้น้ำตาลไม่ได้เล่นกับน้ำตาลเลย
เอาให้
โยนให้เลยลิซ่าโยนให้น้องเลย
ไอตัวเล็กสีน้ำตาลอยู่ไหนอะ
โยนให้ทุกตัวเลยคนตัวปุ๊บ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 ไปลูกอ่ะ
เฮ้ยเอามา
ตัวฝั่งนู้นด้วยลูก
เอาขนมมา
มันไอ้ดำด้วย
ไอ้ดำใหญ่
น้ำดำโอ้ยมันแบบแม่มันตาย
ให้ตัวน้ำตาลเนี่ย
ตัวน้ำตาลขึ้นมาเล่น
โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เอาอาหารมาให้น้องหมาลิซ่าคิดถึงน้องหมา ค่ะสวัสดีเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ค่ะ
โชว์ขนม
น้องแมวด้วยน้องแมวมือตบเนี่ยโอ้โหตบหมาเก่งมากเลยค่ะ ไม่พอใจก็เอามือตบ
แม่ก็แม่ มานี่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 
ชนะหมา ในวันนั้น เห็นตบหมาจน
ยายหนูกลัว
วางสิวางลงสิ วางขนมลงลูก
ยายช่วยหนูด้วยหนูกลัว
หาย
รักหมาก็รักกลัวก็กลัว
ยายมัน
เล็บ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  ได้ดูตัวนี้ดิโคตรนิ่งอ่ะ
ให้น้องแมวมั่งซ่า
ซีดซีดเลยอ่ะ
ไหนน้องแมว
น้องแมวมันกินตัวนี้
น้องแมวจ้านี่น้องแมวอยู่นี่เอาเร็ว
ไปเด็กไม่ได้เด็กไม่ได้นั่งลงแบบ นั่งลง
นี่
เอ้ยอันนั้นคืออะไร เราไม่ได้